สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชม SUV น่าใช้สภาพงามๆหนึ่งในร้อยครับ คันนี้ดูแลดีมากๆนะครับ เจ้าของขายเองครับ ใครสนใจนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สภาพแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับตลิ่งชันนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ Honda CRV สองจุดศูนย์ Auto น้ำมันล้วนตัวท็อปปี สองพันสาม ครับ รถสวยมากๆนะครับ ดูแลอย่างดีนะครับ ตัวนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ทุกระบบครับ ใช้งานได้เลยครับ กุญแจรีโมท เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กครับ มาชมเช็คดูได้ครับ อุปกรณ์โต๊ะปิกนิกอยู่ครบนะครับ สายครอบครัว สายค้าขาย สายท่องเที่ยว ใช้ได้เลยครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับ ดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ มีหลายท่านถามหารุ่นนี้กันมาเยอะมากๆนะครับ มาแล้วครับ ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ ภายในงามมากๆนะครับ เบาะหนังสีเบจสไตล์นี้ ดูสว่างสบายตาครับ มาชมเช็คได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอน ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับ เปิดในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้คุณพ่อดูแลดีมากๆนะครับ ใครสนใจถูกใจมาเช็คชมได้ครับ ตลิ่งชันบางแคกรุงเทพนะครับ สมาชิกต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางนะครับ มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งครับ แจ้งไปเลยครับว่ามาจากช่อง A รถมือสองนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน การันตีการจัดการส่งนะครับ การันตีการโอนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยจัดสภาพเดิมโรงงาน ทุกซอกทุกตะเข็บเดิมหมดเลยครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราช่วยคัดช่วยเช็คนะครับ เอกสารครบถูกต้องภาษีไม่ขาดนะครับ ใครที่สนใจอยากได้รุ่นนี้ตามหารุ่นนี้ สภาพนี้ไม่ได้เจอง่ายๆ สีเงาฉ่ำเต็มลำ ล้างเกือบทุกอาทิตย์ครับ ดูแลดีมากๆ จอดในร่มนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มีคลิปวิดีโอทั้งคันเลยนะครับ ด้านในด้านนอก เครื่อง ภายในภายนอกมีหมดครับ ชมที่ท้ายคลิปนะครับ ไปชมท้ายคลิปนะครับ มีคลิปวิดีโอนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ไลน์ไปก็ได้นะครับ ขอได้เลยครับ วิดีโอคอลก็ได้ คลิปก็ได้ครับ ถ่ายไว้หมดครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ คุ้มหรือไม่กับสภาพงามๆ การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถสวยเดิมโรงงานดูแลดีประวัติชัดๆแบบนี้นะครับ จัดได้เลยครับ อุปกรณ์ครบ ล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับ แบบนี้มาชมเช็คดูรถก็ได้นะครับ ใครไม่สะดวกเดินทางอยู่บ้านไกลก็จัดส่งให้ได้นะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนกับรถสวยๆสภาพแจ่มๆเลยครับ นานๆจะมีมานะครับ มาด้วยสภาพแบบนี้ สีสวย ภายในงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ดูแลมาอย่างดีนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด สภาพนี้ราคานี้ไม่ได้เจอบ่อยๆแน่นอนนะครับ ในตลาดอาจจะมีขายหลากหลายสภาพนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อม และความเข้าใจนะครับสำหรับรถคันนี้ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ ใช้ได้เลยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ทุกระบบใช้งานได้ปกติ ภายในระบบไฟฟ้าขึ้นลงกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครับ ลองมาชมนะครับ พิจารณาตัดสินใจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดโทรได้ ไลน์ได้ติดต่อตลอดได้เลยครับ เอาไปใช้งานต่อ บริการจัดส่งทั่วไทย จองได้เลยครับ รับประกันว่าท่านได้รถแน่นอน
สตาร์ท กล้องหน้ากล้องอันนี้กล้องหลัง กล้องหลัง เวลาถอย มันจะขึ้น นี่กล้องหลัง เกียร์ อาร์ กล้องหลัง เข้าเกียร์ พี โอเค ปรับไฟฟ้า โอเค ข้างนู้น อ่า ปรับไฟฟ้า กดพับ พับแล้วนะข้างนู้นก็พับ กดออก กดออกข้างนู้นก็ออก กระจกไฟฟ้า ข้างโน้น ข้างหลัง โอเคข้างนี้ ใช้ได้หมด แอร์เย็น ความร้อนปกตินะครับ เครื่องนิ่ง ไม่แสนสามเก้า มัน วิทยุใช้ได้ปกติ
กับสวนสนุกระดับโลกที่วานานาวาวอเตอร์
overdrive ใช้ได้นะครับ overdrive ถ้ากดปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหม กดออกกดเข้ากดออก ประมาณนี้ครับ Honda Accent นี่ล็อกนะ อันนี้ปลดล็อก อันนี้เปิดกระจก นี่เปิดได้ แล้วปิดก็ มันก็จะไม่ขึ้น ล็อกนะครับ กดลง ล็อกหมดแล้ว ล็อกหมด ล็อกหมด กดขึ้น ล็อกหมด ล็อกหมดนะครับ นะ อันนี้เปิดกระจกหลังฝากระโปรงหลังนี่เห็นว่าเปิดที่เป็นกระจก ไม่มีรีโมทก็เปิดได้นะกดอันนี้ โอเค กันเลยใช้ได้ทุกอันนะฮะนี่ ไม่คืนเนาะ นี่ กันเลย ใช้ได้ทุกอันแข็งปัก เดิมเดิม รถเดิมทั้งคัน เห็นไหม กันเลย เดิมทั้งคัน อ่ะ ไม่เด้งกลับเนาะ เดิมทั้งคัน แกะ แน่นมากเพราะว่าไม่ค่อยแกะ นี่ครับเดิมโรงงาน เป็นอย่างนี้ สวยๆสวยจริง โรงงาน อันนี้โต๊ะ